แดงแดงอ่ะท่านผู้ชมสวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก อ่ะเดี๋ยวพ่อทองแหล่จัดให้ตามคำขอ FC ทุกท่าน มื้อนี้มาดงภูดินครับท่าน มากับไผติ เพิ่นว่าให้มาผู้เดียว เป็นวันพระวันพาอยู่ แต่ว่าบ่ผู้เดียวครับ มากับเหลนครับนี่ เหลนบ่เป็นเหลนนี่เด้ เหลนชื่อคน
สวัสดี
บ่าวแบงค์ครับ นี่คือบ่าวแบงค์ เหลนพ่อทองแหล่พามาเป็นหมู่ ขอโชคขอลาภ เจ้าพ่อดงภูดินผู้ศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นตั้งฉายาให้พ่อทองแหล่ว่า ผู้พิชิตดงภูดิน อันนี้คือสิบ่พิชิตดอกครับ มีเหลนมานำ มาเป็นหมู่เป็นหยังตัวเนาะ ย่านเด้นี่ ไป ผู้ใดรถก็จอดอยู่พุ้นละ 5 กก 6107 นี่มา ไป เฮาไปขอเทิงนี้ละ บัดที่นี่เฮามาเข้าประตูทางพี้ทางพุ้น พ่อทองแหล่เคยมา ผมลืมบอก สิบ่ตื่นบ่หยัง สิทำใจบักสติอย่างคักเนาะครับเนาะ แต่ว่าใจเต้นอยู่เด้เนาะครับเนาะ สิสัญญากับหมู่เจ้า FC พ่อทองแหล่ทุกท่าน สิบ่ตื่นบ่ท้วงบ่หยังดอก ก็สิคุมสติให้อยู่กับเหลนนี่ ไปเฮา ครับ เดี๋ยวขึ้นไปขอโชคขอลาภนำช่องพ่อทองแหล่คนเดิม สิพาหมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ขอปีใหม่เจ้าพ่อดงภูดินนี่ บัดที่นี่มาขอฝ่ายทางพี้นะครับเนาะ ฝ่ายทางพี้คือบันได เที่ยวก่อนขึ้นบันไดทางนั้น โอ้ย พ่อทองแหล่ย่านนะครับ ปิดประตูไล่จาดพ่อทองแหล่ เอา หม่องนี้ครับแล้วนี่ นี่ก็เป็นศาลาใหญ่ มันมีหลายแท่นหลายหยัง นี่หม่องวาวนี่ละเนาะครับเนาะ นี่เห็นบ่ วาวก็อยู่มี พ่อทองแหล่สิขอหม่องนี้ อย่าตื่นอย่าท้วงผู้ข้า เจ้าพ่อดงภูดิน ผมพ่อทองแหล่คนเดิม เฮ็ดอิหยังผิดไปหรือว่าเว้าหยังรู้เท่าไม่ถึงการณ์ โปรดอภัยโปรดสงสารผู้ข้า มากับหลานกับเหลนนี่เป็นหมู่ซื่อๆ มาหำเฮา บ่าวแบงค์ เหลนพ่อทองแหล่ชื่อบ่าวแบงค์ครับ มาขอกันนะ ตั้งเขาห้วยไร่ก่อน ท่านผู้ชม บนหันก็แตะกล้องปิดพอดี ดังสวด ปานว่าฮู้ครับ ปานว่าฮู้ว่าพ่อทองแหล่สิปิด สิบ่ให้ท่านผู้ชมฮู้คือไดบุเนาะครับเนาะ บนหันได้ยินบ่ครับท่านผู้ชม พอ เดี๋ยวบ่าวแบงค์นั่งหันหน้าไปทางเพิ่นพุ้น เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวพ่อทองแหล่ตั้งห้วยไร่คราวเดียวเนาะครับเนาะ มาท่านผู้ชม บัดที่นี่มาขอเพิ่นเป็นทางกองทางการเนาะครับเนาะ ปีใหม่แล้วบ่ทันได้มาเนาะครับ คือมาไปหนอ มากับช่องลุงอามไปหนอเนาะครับเนาะ ปีใหม่ปี พ.ศ. 2567 โอ้ย อ่ะ สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก สวัสดี FC ทั่วโลก
สวัสดีครับ FC ทั่วโลกครับ
นี่ ครับ เหรียญพ่อทองแหล่ บ่แม่นหลานดอก เหรียญเด้นี่ เดี๋ยวฮอดสิเบิ่ง ฮอดเหรียญฮอดหลอนเฮ็ดหยังพุ้น พ่อทองแหล่คนเดิม มา มื้อนี้วันพระ พ่อทองแหล่สิบ่ตื่นบ่เต้นบ่หยังบ่ สิคุมสติเจ้าของให้อยู่ คันมาดงภูดินนี่ เที่ยวนี้ต้องเอาหลานมานำ เพราะว่าเที่ยวก่อนนี่ ไปเที่ยวใดเราไปไขหมากไม้มันหยังไป <laughs> เอาเดี๋ยวมา ฮ่าฮ่าจังไดเจ้า ฮ่าฮ่าอะไรกับว่ากับหลานกับเหรียญนี่ล่ะเนาะครับเนาะ เอาอุปกรณ์มาล่ะ ไอ้ธูปเทียนโน่นนี่นั่นตัวจัด นี่วัดปิดโรงเรียนก็ปิด บ่ว่าท่านปิดดอก เพิ่นมีหยุดอีหยังบุเนาะครับเนาะ อ่ะ นี่เป็นเปล่า เหรียญพ่อทองแหล่ท่านผู้ชม รูปหล่อได้นี่เนาะครับเนาะ เหรียญ โอ้ ผู้บ่าวเครียดกัน มักสาวเป็นไปหำ เป็นไป
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้วครับพอนะ <laughs> ตายไปแก่เกิดว่า โอ้ย บ่ว่าสมัยเลยเนาะครับ นี่ละ ถามให้เห็นจังซี่ แล้วผู้ใดสงสัยเล็กน้อยซ้ำนี่ หรือว่าบ่น้อยหรอวะ มักสาวสวยเด้ สาวมาหาเฮียนเขานะ บอก เป็นปู่ทองแหล่ ไง มันถือหัวเข่าข่อย ตำเป็นเลย นี่ สัญญากับหมู่เจ้าว่าบ่ให้ตื่น อ่ะ บ่ตื่นก็บ่ตื่นเนาะครับเนาะ บ่ตื่นนี่หมายความว่าทำด้วยจิตอย่างดีอย่างยิ่งเด้ คันลืมก็สิตื่นเยอะกว่า ห่วย โอเค ดีกว่าเนาะเฮา เฮ้ย โอเค โอ้ย แข็ง มา บัดที่นี่ มาก่อนนะ ยังเขาเป็นยังบัดที่นี่ จากจุดเทียนแล้ว น้ำก็ถวายเพิ่น นิ่งก่อน อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะ มีมาน้ำมาคอยโชคขอลาภ กับลูกกับหลานมา บัดที่นี่เอาอันนั้นมาหำ เอาธูปเฝ้าขอเด้อเฮา คันได้ยิงประตูจังซี่เดี๋ยวบ่เสียใจเจ้าของปานใดเด้ เอ้า ความย้านคันมันได้มานี่ เก้าบ่ ได้กินหยังบ่ เอาไฟติดด้วย เออ เทียน นี่ จุดธูปไหม คุณผู้ชม เดี๋ยวครับ ใจสั่นเด้ เว้าซื่อๆ ดี แต่ว่าใจตึกๆ เต้นอยู่นี่ ห่วย มือก็สั่น ก็ตั้งเทียนก็สิบ่อยู่ที่นี่ โอ้ นั่นแม่นอีหลีตัวละ ตั้งกระหำ เห็นไหม เสียงคือจั่งดึงประตู อย่าไปว่าเด้อ ท่านผู้ชม ได้ยินบ่ครับ มา บัดนี้ หำ เอาเฝ้าเนี่ย เซียมซี แบงค์ เอาไปไสบ่หัน มานี่ มา อยู่ไป อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะ ผมพ่อทองแลคนเดิม อ้าว ท่านผู้ชม มาส่งจิตส่งหยังถึงเพิ่น มาบอกมากล่าวเพิ่นก็น่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา ฮอดไสดอก ฮอด ครบไป ครบพอนะครับ เอาไป
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่ว่าผมเป็นหยังไปครับ บ่ทัน เบาแบงบ่ได้ ยับเข้าไป ท่านผู้ชม บ่ได้พ่อครับ เดี๋ยว บ่ได้ตัวนี้เหรียญ เอา เดี๋ยวครับ ขอเจ้าที่หนึ่งครับ เทียบเขย่าดิ ทีนี้ขออนุญาตบ่เขย่าครับ บ่ต้องแย่หยิบมาเลย บ่ได้ครับ มีสติอยู่ จะตื่น คันบ่นิ่งบ่ได้เด้ ต้องนิ่ง ของอยู่นี่ แห้งบ่ รอแลบ่ได้เด้ มันสำคัญเด้ เอาว่าต้องเรียนเกือบตายมาวิ่ง จักบ่ สารนี่ นี่ วันพระจ้อย เอาจุดนี้ซะนะ เร็วๆ กันจุดเอาไปนี่ ลืมตัวบ่หัน เสียเวลาไปคือ เตรียมของก่อน โอ้ย เดี๋ยวคือปิดยากเลยที่นี่ คันกูฟ้าว เอ้ย อ่ะ ท่านผู้ชม บัดที่นี่สิมาขอเซียมซีสามตัวกับสองตัวนะครับเนาะ ขอพ่อเจ้าไหม นี่ก็นะ เห็นแล้ว ทางไหนต้องทางไหน อ่ะ ครบ ครบ พอนับพระเจ้าว่าท่านนับได้ล่ะ เอา จึงสิมานับเซียมซีอยู่นี่ เอา บ่นับก็ได้ซั่น ครบอยู่ มา ท่านผู้ชม สิมาเขย่าเซียมซีสามตัว เลขท้ายรางวัลที่ 1 วันที่ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 สามตัวกับสองตัว พ่อทองแลตั้งกฎใหม่มาแล้ว เจ้าพ่อดงภูดินนะครับเนาะ อ่ะ มาที่นี่ ผมสิให้เหรียญ ผมเขย่าสองตัว ผมสิเขย่าสามตัวครับ เฮ้ย คุณมีหยังนี่ บอกกล่าวผมบ่นี่มา นั่งพับเพียบดีๆ ยับเข้ามา ท่านผู้ชม มา เห็นมีหยังบ่ เอ้า สงสัย สงสัยอย่างคักเลย มันมีหยังอยู่ต่อหน้า พ่อทองแล เฮ็ดให้พ่อทองแลเสียสมาธิ พ่อทองแลฮู้อยู่ในจิต อยู่ต่อหน้าผมนี่แหละครับ อย่าตื่นอย่าท้วงผู้ข้านะครับเนาะ ผมมาดีมางาม รู้สึกว่าผมทำสมาธิ มีหยังมากวนนะครับเนาะ เฮ้ย นี่แหละครับ อยู่บ่ได้เฮา เอา มา บ่ต้องให้เจ้าเนาะ เอาเซียมซี ขอเซียมซีสามตัวครับ เบอร์ท้ายรางวัลที่ 1 เอา นี่ หมายเลข มีหยังท่าน <laughs> 5 ครับ เจ้าสิมีโอกาสมาหัวอยู่ติ 5 ครับ หมายแรก เอา หมายที่สองครับท่าน เอา หมายที่สอง หามสา แปลว่า
หาสา หามสา 53
ถูกต้อง สามครับ ไม่ตัดสิน ปังๆ ครับ นี่ยังเนาะ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 เอ้า แดงแดงๆ ไม่สุดท้าย ไม่ตัดสินอย่างคัก เบิ่งกันครับ เก้าครับ หามสาเก้า
หาสาเก้า
หามสาเก้า 539 ท่านผู้ชม 539 เอาใส่ เตรียมไว้ 539 มาที่นี่มันยังเนาะ สองตัว เฮ้ย สองตัวเลยนะ เอา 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 โอ้ย ท่านผู้ชม แม่นหยังมาเฮ็ดบ่าวแบงค์ เอาเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เบิ่งก่อน ไปเก็บ เบิดเลยล่ะที่นี่งานเนี่ย เจ้าพ่อดงภูดินเนาะครับเนาะ อย่าตื่นอย่าท้วงผู้ข้า ผมว่าสิบ่ตื่นบ่ฮ้องเอาเด้ครับ มา บ่รวมสิล่า ได้ครับที่บ่ทันได้ออกจ้อย เอา ออกไปก็บ่ทัน บ่ เอา สองตัวครับ ขอสองตัว บ่าวแบงค์ หมายแรก หมายเลข 3 ครับ เร็วๆ ที่นั่งเบิ่งอยู่นี่ 3 คือเก่าครับ 33 เลข ท่านผู้ชม บ่ต้องไปเบ้าดอก เพราะว่า 33 นี่ เบ้าจริงๆ ผมสิไปเปลี่ยนไม้ใหม่อยู่ดอก ไม้นี่มันน้อยกว่าหมู่ มันน้อยกว่าหมู่ครับ มา พ่อเก็บ บ่แบบ เก็บ บัดที่นี่เฮา เหลือยังบ่ เฮ้ย นี่หยัง เลขออกติ หนุ่มอาม ทองแล เออ ลืมไป เสี่ยพ่อทองแลคนเดิม ที่ให้เหรียญไป เสี่ยตัวนี้สงสัย อ่ะ ยับ เดี๋ยวผมไป เอาที่นี่กันเถอะเบิ่งเลขธูป เลขสองตัว เซียมซี 33 สามตัว 539 ท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนความเชื่อส่วนบุคคล ชมด้วยความบันเทิงเท่านั้น ท่านผู้ชม มาที่นี่ อยู่โดนบ่ได้ บ่าวแวกไปเบิ่งกันนะ ไม่เวิร์ดไปเลขธูป ว่ามันแตกธูปสินี่ เบิ่งสิ ว่าให้แตกธูปอีหลี ธูปแตก แม่นบ่ เงินพอต้องฝาดตาแล้ว เอา เก้า ธูปแตก ท่านผู้ชม ธูปแตก มา เพิ่นให้แล้วเลข บ่เบิ่ง บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง แล้วก็บ่เบิ่งหลายอย่าง จบข่าว ไป เดี๋ยวเทื่อส่องเบิ่ง เก็บเข้าเลยนี่ จะก่อน ก็ได้ปิวปิวยังไว้แล้วพอต้องแล แต่ว่าสัญญากับปู่เจ้าว่าสิบ่ปิวบ่ตื่นบ่ท้วงนี่ล่ะครับ อาจสิลืมข้าวหรือว่าสติธรรมดาละ ไป มาที่นี่ เดี๋ยวจะก่อน พอต้องแล้ว ท่านผู้ชม นี่ล่ะ เป็นจังไดบุ ท้องนี่ปุนปันปุนปันอยู่นี่เนาะครับเนาะ ไม่เบิดไปบ่แบ่งได้จักตัวดอก ไปนับเบิ่งให้เอฟซีเพิ่นเบิ่งทั่วโลกกันน่ะ มันมาออกไปฟ้าวบอกล่วงหน้าไปเลย บ่ทันไปซ่องก็ได้เนาะครับเนาะ เอาฟ้าวเด้ เท่าไหร่ล่ะท่าน บอกเว้ามาเลย
9
หรือยังอีก
1
91 นะท่านผู้ชม ไม่ยังอีก
ยังไม่หมด
บ่ทันเบิด <laughs> เอา บ่าวแบงว่า ไม่บ่ทันเบิดปูพอนะ เอิ้นปูเลยครับนี่ เออ นี่แหละครับ นี่ละ กะ นี่ละ บุญเฒ่าแก่สะแลลามาแล้วก็อาศัยลูกหลานเหลน นี่แหละครับ นี่เบิ่งเอา เอา เดี๋ยวก่อน เสียงเงียงครับ เท่านั้น ท่านผู้ชม เบิ่งนะครับเด้อ อย่าตื่นอย่าท้วงผู้ข้า นี่ ผมมากับลูกกับหลานเนาะครับเนาะ ลูกหลานก็บ่เคยเห็นบ่เคยหยัง ก็สิเฮ็ดเด็กน้อยสิย้านเด้อครับ เขาบ่เคยไปไสมานี่ บ่าวข้อเคียเนาะครับเนาะ นี่ เออ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เอาละครับ พ่อทองแหล่เผลอบ่ได้ แบงค์ เป็นบ้าบ่ เป็นบ้าบ่ คืออยู่นั่งอยู่ซื่อ คือหมุนไปสั่น เฮ้ย ท่านผู้ชม เบิ่งนะครับเด้อ โอ้ย ท่านผู้ชม เหรียญเด้นี่ หำ เข้ามา
ครับ
เข้ามา เข้ามา เฮ้ย หมอนี่แหม โอ้ บ่ทันฮู้จักนิสัย ให้ล่ะ
ล่ม
เอา บัดนี้ไปเบิ่งกันนะ ทางฟ้าวเด้นี่ มีหยัง ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว ท่านผู้ชม กล้องของทองแหล่ตัดเองเนาะครับเนาะ เป็นจังไดคือเป็นสีเนาะ โอ้ มาที่นี่ ให้ล่ะ มันล่มที่บ่าวแบงมาหั่น
ใช่ครับ
แล้วก็นะ มันมาจากตัวเนาะ เก้า แต่ว่าตัวกลางหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ไป บ่เบิ่งแล้ว ลาแล้ว คนแบบนี้ มา บ่เบิ่ง เบิ่งว่าหนึ่งหยัง เร็วๆ เอาไฟลนกันนะ เอาเทียนนี่ลน ฟ้าวเบิ่ง ฟ้าวไป โอ้ ท่านผู้ชม แบบนี้บ่เป็นตาพาเพิ่นมาตอนบ่าวแบง ปาด เนาะครับเนาะ เจ้าพ่อปอทองแหล่นี่ก็สิ โอ้ คันพ่อทองแหล่นี่ ไปกว่านี้ นี่ครับ นี่ดีต่อมา มีหมู่แบ่งมาเป็น เนาะครับเนาะ เป็นหมู่ บัดทีนี้ผมก็สิลาให้เบิ่งเลขธูปก่อนเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม พ่อทองแหล่พยายามสิบ่ตื่น พยายามใจแข็ง พยายามสิบ่ย้าน พยายามสิบ่แล่น เนาะครับเนาะ วันพระมื้อนี้ นี่ล่ะดงภูดิน เอาบ่ ฮึ ตัวที่สาม นั่นล่ะประตูนั่นล่ะ บ่ได้ เดี๋ยวเร็ว เฮ้ย บอกยัง เดี๋ยวเร็ว ท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อน ลนตัวที่สามก่อน นี่เนี่ย บั้งไฟใหม่นี่ แต่ว่าเห็น 91 แล้วล่ะ นะครับเนาะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งนำกัน เฮ้ยล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งนำกัน ฟ้าวขึ้นรถเด้อ ลงไปนี่ เมื่อยเด้นี่ โอ้ ตาย ตาย โดนแล้วบ่ได้มากลางคืนผู้เดียว ลัก บ่ก็บ่ได้ลักดอก ลุงอามก็ไปตะเวนไปก่อนแล้ว ว่ากันไปส่วนบ่าวแบงไปเป็นหมู่ บอกให้ฟังแล้วล่ะ กับลูกเต้าก็ได้ กับมาวินหมู่นี่บอกไว้แล้วว่าบ่ต้องห่วงดอก คันหาสิพาเอาหลานไปเป็นหมู่เหลนดอกพะนะ เนาะครับเนาะ เห็นปะ มันบ่เห็น บาด ขี้ โอ้ย <laughs> ไหม้เบิดเลยบัดที่นี่ ตั้งแต่หัวที่นี่ <laughs> แบงค์ แบงค์ กลับมา อุ๊ย หมอดิแม่ อุ๊ย ท่านผู้ชม คือเป็นสิ ใช่ละเลขที่นี่ คือเพิ่นคือสิให้เท่านั้นหนึ่ง อย่าเอาเทียนไปใกล้หลาย อุ้ย มีกลิ่นอีหยังหนอ ท่านผู้ชม มีกลิ่นอีหยังแปลกๆ ครับ ไปละ เฮ้ย เฮ้ย คือเป็นเลข 6 คือเบิ่งเด้อ ดีๆ เดี๋ยวครับ
คือจังเลข 5
ฮะ
คือจังเลข 5 เลย
5 บ่ เอา คัน 5 สิฟันธงไป เอา 915 บ่ เบิ่งดีๆ เด้อ ท่านผู้ชม 91 แล้วครับ แต่ว่าบ่าวแบงค์ว่าคือจังเลข 5 พอนะ ธูปแตกเด้นี่เนาะครับเนาะ แม่นบ่ บ่าวแบงค์ตาดีๆ เด็กน้อยเนาะครับ เดี๋ยวผมเบิ่งบ่ออกดอกนี่ มันขาดเครื่องเนาะ มันล่มเอง เอา ท่านผู้ชม นี่ครับ ผมก็สิลาได้บัดกล่าวลาอย่างไวเด้ มีเฮงรวยสวยงาม นอนหลับฝันดีหมู่เจ้า พอต้องแล้วบ่มีเวลากล่าวโดนดอก บัดที่นี่ เบิ่งเห็นเลขธูปไปเลย ปิวเลยเฮา เนาะครับเนาะ เบิ่ง พ่อบัดที่นี่เอาเทียนออก เบิ่งครับ นี่ ตัวสุดท้ายมาเบิ่งพร้อมกัน บ่ต้องไปดับมัน เอา นี่แหละครับ ตัวตัดสินตัวสุดท้ายคือเลขอันธูป เพิ่นให้ 91 แล้ว บัดที่นี่มันหยังตัวที่สาม ท่านผู้ชม เบิ่งพร้อมกันตัวทั่วโลกเด่นนี่เนาะครับเนาะ เอาล่ะ คือเลข 4 แท้ แม่นบ่หำ เบิ่งดีๆ เด้อ เอา คือไม่ซ่าแท้เนาะ ขนาดลุกแหม พ่อ บ่ต้องเทียน บ่ต้องไปจุดแล้ว บ่ต้องไปลดอีกแล้ว เดี๋ยวมันสิฮอดมื้ออื่นเช้า มันสิบ่ได้เบิ่ง พาเพิ่นเบิ่งบ่ เบิ่งนะครับ นี่นะครับ บ่าวแบงค์ แต่ว่าเห็นแล้วล่ะ อยู่ข้างๆ ธูปสีดำๆ เนี่ยเป็นเลข 9 เลข 9 เลข 7 เห็นแล้ว อันนี้เลข 9 เลข 7 ที่ผมท้วงนี่ ผมบ่ได้ท้วงอยู่ในธูป ผมท้วงอยู่ข้างๆ มันขึ้นมาให้พ่อทองแลเห็นเอง นี่ ตัวหยังนอนั่น โอ้ย 4 ต้นแม่ แม่นบ่ บ่าวแบงค์ 4 เด้อท่าน 4 ครับ อ้าว ร่วมกัน <coughs> ขออภัยครับ 914 เห็นบ่ ตาดีๆ เด็กน้อย พี่เบิ่งอยู่ในกล้องไหม นี่ครับท่านผู้ชม มันสี่บ่ บ่าวแบงค์ เจ้า โอ้ย แฮงไหม้แฮงดำที่นี่ โอ้ย พอแล้ว 914 เอาท่านผู้ชม บ่ได้ พอทองแหล่ต้องฟ้าวไป ปิดไฟ ไปเฮา ลุก เอ้ย เกิบ เดี๋ยว ใส่เกิบก่อน โอ้ย ผู้ชม อยู่บ่ไหวแล้วนี่ มาถ่าเบิ่งเลขธูปอยู่นี่ มันก็ฮอดยามมื้อเช้าทนตัว ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสี่แล้ว ผมเห็นแล้วล่ะ เนาะครับเนาะ 914 นี่คือเลขธูป เลขเซียมซีกะ อันอีหยังเนาะ เดี๋ยวก่อน มีหยังล่ะ บ่าวแบงค์ 539 นี่เลขเซียมซี อ่ะ
935 ไม่งั้นก็ 5 เอ้ย ไม่งั้นก็ 9 934 934 ไม่งั้นก็ 935
อ่ะ นี่ครับ บ่าวแบงค์ ไปเฮา ถือผ้ากระเป๋า จะให้อีหยังนี่ดีเด้อ เบิ่งดีๆ ให้ล่ะ นี่แหละครับท่านผู้ชม ให้เลขธูปบ่หัน มันบ่แม่นเบิ่งบ่ได้แล้ว นี่แหละคือผมสิขานแล้ว เลขเซียมซีก็คือว่านั่นล่ะ จำบ่ได้แล้ว ไปเฮา ท่านผู้ชม เฮงๆ รวยๆ สวยงามๆ นี่เจ้าพ่อครับ เจ้าพ่อดงภูดินผู้ขาไปดีไปงาม กลับบ้านปลอดภัยนะครับเนาะ ไป ให้โชคให้ลาภเพิ่นแล้วล่ะ ให้เฮาละไป เร็วๆ ลืมบ่ ไป มา ลงไปรถเลยนะครับเนาะ นี่ท่านผู้ชม ว้าย เป็นตาย้านยากคัก พอแล้วล่ะบัดทีนี้ ท่านผู้ชม นี่ประตู อย่าลืม ปิดประตู ปิดประตูก่อน จะลงไปซื้อไว้เด้ เพิ่นจาดยังไว้เด้ นี่ครับผู้ชม เฮงๆ รวยๆ สวยงามทุกท่าน พ่อทองแหล่ไปแล้ว ลากับบ่าวแบงค์ ไปบ่าวแบงค์เฮา อ่ะ บ่าวแบงค์ ลาท่านผู้ชม เร็วๆ
สวัสดีครับ
ไป บิวเฮา ฟ้าวเข้ารถรถ เฮงๆ รวยๆ สวยงาม ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ ไป